สถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทย กัมพูชาได้ปะทุขึ้นอย่างรุนแรงอีกครั้งหลังจากมีกระแสข่าวยืนยันว่ากองกำลังทหารกัมพูชาได้เคลื่อนพลข้ามแนวชายแดนเพื่อโจมตีพื้นที่ฝั่งไทย ในลักษณะเต็มรูปแบบเหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความตื่นตระหนกทั้งในประเทศ และในเวทีโลก เพราะนับเป็นการปะทะครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีสื่อ ทั้งในเอเชียและนานาชาติจับตามองว่าเหตุการณ์นี้อาจกลายเป็นชนวนความขัดแย้งที่ยืดเยื้อและส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของภูมิภาค ASEAN อย่างกว้างขวางรายงานเบื้องต้นระบุว่ากัมพูชาได้ระดมกำลังพลพร้อมอาวุธหนัก หลายชนิดไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่รถหุ้มเกราะรวมถึงจรวดหลายลำกล้องเพื่อกดดันแนวป้องกันของไทยตามพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญโดยเฉพาะในจังหวัดชายแดนที่เป็นจุดพิพาทมายาวนานกองทัพไทยจึงจำเป็นต้องตอบโต้ด้วยการใช้กำลังทางอากาศเข้ามาเสริมทำให้การปะทะยิ่งทวีความรุนแรงผู้คนในพื้นที่ชายแดนต้องอพยพหนีตายไปยังจุดปลอดภัยท่ามกลางความไม่แน่นอนของสถานการณ์ที่อาจลุกลามกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบ ในระดับการเมืองรัฐบาลไทยได้มีการเรียกประชุมคณะความมั่นคงแห่งชาติเพื่อวางแนวทางรับมือและเร่งสร้างความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน ใน ASEAN ขณะที่กัมพูชายังไม่ออกแถลงการชี้แจงเหตุผลของการบุกโจมตีครั้งนี้แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงเชื่อว่าความขัดแย้งดังกล่าวมีรากเหง้ามาจากปัญหาพื้นที่พิพาทตามแนวชายแดนที่ยังไม่ได้ข้อยุติและถูกซ้ำเติมด้วยการแข่งขันด้านการทหารที่เพิ่มสูงขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมานานาชาติออกมาแสดงความกังวลต่อเหตุการณ์นี้ทันทีโดยองค์การสหประชาชาติเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิงและหันหน้าเจรจาเพื่อหลีกเลี่ยงความสูญเสียขณะที่มหาอำนาจ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศตะวันตกต่างเฝ้าจับตาเพราะความไม่สงบดัง กล่าวอาจกระทบต่อเส้นทางการค้าการลงทุนและความมั่นคงโดยรวมของภูมิภาคพลเมืองไทยจำนวนมากออกมาแสดงความห่วงใยต่อทหารและประชาชนที่อยู่ในแนวหน้าพร้อมทั้งเรียกร้องให้รัฐบาลปกป้องบูรณภาพแห่งดินแดนอย่างถึงที่สุด ขณะเดียวกันก็มีเสียงเรียกร้องจากฝ่ายประชาสังคมให้ใช้วิธีการทูตและการเจรจาเป็นแนวทางหลักเพื่อยุติความรุนแรงและป้องกันไม่ให้วิกฤตบานปลายการบุกโจมตีครั้งใหญ่ของกัมพูชาถือเป็นบททดสอบครั้งสำคัญต่อความเข้มแข็งของกองทัพไทยและเป็นสัญญาณเตือนให้ทุกฝ่ายเห็นถึงความเปราะบางของสันติภาพ ในภูมิภาค ASEAN โลก ทั้งโลกกำลังเฝ้าดูว่าวิกฤตครั้งนี้จะยุติลงด้วยการเจรจาหรือจะลุกลามเป็นสงครามที่ยืดเยื้อและสร้างความสูญเสียอย่างมหาศาล ผลลัพธ์สุดท้ายขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้นำทั้งสองประเทศ และแรงกดดันจากประชาคมโลกในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดนี้